ตำนานปู่โสม ตำนานปู่โสมมีความลึกซึ้งและยิ่งใหญ่ในฐานะหนึ่งในตำนานพื้นบ้านของไทย ที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อเรื่องวิญญาณและการเฝ้าทรัพย์สมบัติ วิญญาณปู่โสมเฝ้าทรัพย์ หรือปู่โสมเป็นตัวแทนของวิญญาณผู้พิทักษ์สถานที่และสมบัติที่ถูกซ่อนอยู่ใต้ดิน ซึ่งมักจะอยู่ในพื้นที่ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ หรือมีคุณค่าทางวัฒนธรรมอย่างสูง ตำนานนี้สะท้อนถึงความเชื่อที่คนไทยมีต่อพลังเหนือธรรมชาติ และความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่ จุดกำเนิดและความเชื่อพื้นบ้าน เรื่องราวของปู่โสมมีต้นกำเนิดมาจากความเชื่อในภูมิภาคต่างๆของไทย ว่าเมื่อใดที่มีการฝังสมบัติโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่บ้านเมืองเกิดสงคราม หรือช่วงที่มีการรุกรานจากต่างชาติผู้คนมักจะซ่อนหรือฝังทรัพย์สมบัติอันมีค่า เช่นทองคำอัญมณีและของล้ำค่าต่างๆไว้ใต้ดิน เพื่อให้พ้นจากการถูกโจรกรรมการฝังสมบัติ ในลักษณะนี้เชื่อกันว่าจะต้องมีวิญญาณคอยเฝ้าดูแล เพื่อป้องกันการถูกขโมยหรือถูกบุกรุก ซึ่งวิญญาณที่มีหน้าที่นี้ก็ได้แก่ปู่โสม ตามความเชื่อพื้นบ้านของปู่โสมเป็นวิญญาณของบุคคลที่มีบารมี และเคยทำหน้าที่รักษาทรัพย์สมบัติของแผ่นดินในช่วงที่ตนยังมีชีวิตอยู่ อาจจะเป็นข้าราชการทหารหรือบุคคลสำคัญที่ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ปกป้องสมบัติ แต่เมื่อตายไปวิญญาณก็ยังคงทำหน้าที่นี้ต่อไปเชื่อกันว่าวิญญาณเหล่านี้ จะยังคงอยู่ในสถานที่ที่สมบัติถูกฝังไว้ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม รูปลักษณ์และพลังเหนือธรรมชาติ รูปลักษณ์ของปู่โสมในตำนานมักถูกบรรยายว่าเป็นชายชราที่มีรูปร่างผอมสูงผิวซีดเหลือง ซึ่งสะท้อนถึงความเก่าแก่และอายุยืนยาวของวิญญาณ การปรากฏตัวของปู่โสมในเรื่องเล่ามักจะเกี่ยวข้องกับการปกป้องสมบัติจากผู้ที่มีเจตนาร้าย หรือพยายามขโมยสมบัติที่ปู่โสมเฝ้าอยู่นั้น เชื่อกันว่ามีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ หรือเป็นทรัพย์สินที่มีค่าอย่างมากอาจเป็นของกษัตริย์เจ้านายหรือขุนนางในยุคโบราณ ปู่โสมไม่เพียงแต่มีหน้าที่เฝ้าสมบัติ แต่ยังมีพลังอำนาจเหนือธรรมชาติในการลงโทษผู้ที่ละเมิด หรือพยายามขโมยสมบัติ วิญญาณของปู่โสมเชื่อกันว่าจะสามารถสาปแช่ง หรือทำให้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นได้ เช่นการเจ็บป่วยกระทันหันการพบเห็นสิ่งลี้ลับหรือแม้กระทั่งการเสียชีวิต หากมีใครพยายามทำลายความสงบสุขของสถานที่ที่ปู่โสมเฝ้าอยู่ ตัวอย่างตำนานปู่โสม หนึ่งในตำนานที่เป็นที่รู้จักกันดีเกี่ยวกับปู่โสมคือเรื่องราวของสมบัติที่ถูกฝังอยู่ใต้กรุงศรีอยุธยา ในสมัยกรุงศรีอยุธยาสมบัติที่มีค่ามหาศาลถูกซ่อนไว้ใต้ดิน เพื่อป้องกันการถูกโจรกรรมในช่วงที่เมืองถูกศัตรูรุกราน คนโบราณเชื่อว่าวิญญาณปู่โสมเป็นผู้เฝ้าทรัพย์สมบัติเหล่านี้ และจะปรากฏตัวเพื่อขับไล่ผู้ที่พยายามขโมยสมบัติ เรื่องเล่าหนึ่งกล่าวถึงคนกลุ่มหนึ่งที่พยายามขุดหาสมบัติใต้ดินในกรุงศรีอยุธยา แม้ว่าพวกเขาจะขุดลึกลงไปถึงบริเวณที่เชื่อว่าสมบัติถูกฝังแต่พวกเขาก็ไม่สามารถหาสมบัติพบได้ เมื่อใดก็ตามที่พวกเขาขุดใกล้สมบัติก็จะเกิดเหตุการณ์ประหลาด เช่นแผ่นดินไหวเล็กๆฝนตกหนักหรือแม้กระทั่งมีเงาดำๆปรากฏขึ้นในความมืด นอกจากนี้ผู้ที่เข้ามาขุดยังประสบกับอาการเจ็บป่วยอย่างลึกลับ ซึ่งเชื่อว่าเป็นการลงโทษจากปู่โสมที่ไม่ยอมให้ใครขโมยสมบัติ ความศักดิ์สิทธิ์และการเคารพบูชา เรื่องราวปู่โสมยังสะท้อนถึงความเชื่อในการเคารพต่อวิญญาณและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ในอดีตเมื่อผู้คนจะทำการขุดสมบัติหรือบุกรุกสถานที่ที่เชื่อว่ามีปู่โสมเฝ้าอยู่ พวกเขามักจะต้องทำพิธีเซ่นไหว้หรือขออนุญาตจากวิญญาณก่อนเพื่อไม่ให้เกิดอันตราย ในบางกรณีผู้ที่พยายามขุดหาสมบัติ จะต้องได้รับการอนุญาตจากปู่โสมผ่านการทำพิธีศักดิ์สิทธิ์ และหากไม่ได้รับอนุญาตสมบัติก็จะไม่ปรากฏขึ้น ในบางพื้นที่ของไทยมีความเชื่อว่าการขุดสมบัติที่มีปู่โสมเฝ้าอยู่อาจจะเป็นไปได้ แต่ผู้ที่จะสามารถนำสมบัติออกมาได้จะต้องเป็นผู้มีจิตใจบริสุทธิ์ และไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อสมบัติ หรือสถานที่ที่สมบัติถูกฝังอยู่ พิธีกรรมบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับปู่โสมยังคงมีการสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน เช่นการบูชาเจ้าที่หรือวิญญาณผู้เฝ้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอความคุ้มครองและป้องกันภัย ปู่โสมในวัฒนธรรมสมัยใหม่ ตำนานปู่โสมยังคงมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมไทยในยุคปัจจุบัน เรื่องราวของปู่โสมถูกนำมาใช้ในสื่อหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ละครโทรทัศน์ หรือวรรณกรรมต่างๆ ในบางครั้งปู่โสมถูกพัฒนาตัวละครให้มีบทบาทใหม่ เช่นเป็นตัวแทนของความยุติธรรม การปกป้อง หรือแม้กระทั่งเป็นวิญญาณที่เป็นมิตรกับผู้คน แต่ไม่ว่าจะถูกตีความไปในทิศทางใด ปู่โสมยังคงเป็นตัวแทนของวิญญาณ ผู้พิทักษ์ที่เฝ้ารักษาสมบัติ และสถานที่สำคัญในจิตใจของคนไทย ในปัจจุบันเรื่องราวของปู่โสมยังถูกเล่าขานในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในชุมชนที่มีสถานที่โบราณหรือแหล่งสมบัติที่เชื่อว่ามีปู่โสมเฝ้าอยู่ นอกเหนือจากการเล่าขานในฐานะผู้พิทักษ์สมบัติแล้ว ตำนานปู่โสมยังแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างวิญญาณและผู้คนในสังคมไทยโบราณ ซึ่งมักมีความเชื่อในเรื่องวิญญาณและการเคารพสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างลึกซึ้งในแต่ละพื้นที่ของประเทศไทย ตำนานปู่โสมอาจมีรูปแบบที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับสถานที่และสมบัติที่เชื่อว่าถูกฝังอยู่ แต่โดยรวมแล้วเรื่องราวเหล่านี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเตือนให้ผู้คนเคารพในทรัพย์สินสาธารณะ และไม่ล่วงละเมิดสถานที่สำคัญ การเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์และวรรณคดี การบรรยายถึงปู่โสมและบทบาทในการเฝ้าทรัพย์สมบัติมีความเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ของไทย โดยเฉพาะในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยาและกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งเป็นช่วงที่สมบัติของราชวงศ์และขุนนางมักถูกซ่อนไว้ในสถานที่ที่ห่างไกลจากศัตรู เรื่องเล่าปู่โสมเหล่านี้ทำให้เราได้เห็นภาพของสังคมไทย ในอดีตที่เชื่อในเรื่องการปกป้องทรัพย์สมบัติด้วยพลังลี้ลับ และการปรากฏของวิญญาณเหล่านี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการรักษาความยุติธรรมและปกป้องสิ่งที่มีค่า นอกจากนี้ปู่โสมยังปรากฏในวรรณคดีไทยหลายเรื่องเช่นในบทกวีและนิทานพื้นบ้าน ซึ่งนำเรื่องราวเหล่านี้มาขยายความและตีความใหม่ ในบริบทที่แตกต่างออกไป บางครั้งปู่โสมถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องประเทศชาติและความสงบสุข ในขณะที่ในบางเรื่องราวปู่โสมถูกใช้เพื่อแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการรักษาศีลธรรมและการทำสิ่งที่ถูกต้อง การตีความและการเปลี่ยนแปลงในยุคสมัยใหม่ ในยุคสมัยใหม่เรื่องราวของปู่โสมได้รับการตีความใหม่ในหลายบริบท โดยเฉพาะในสื่อภาพยนตร์ละครโทรทัศน์และวรรณกรรม บางครั้งปู่โสมอาจถูกนำเสนอในรูปแบบที่มีความอ่อนโยนมากขึ้น หรือถูกใช้เพื่อสะท้อนปัญหาสังคม และความยุติธรรมในยุคปัจจุบัน ตัวอย่างเช่นปู่โสมอาจปรากฏตัวในบทบาทของผู้เฝ้าดูการกระทำของมนุษย์ และลงโทษผู้ที่ทำผิดศีลธรรม ซึ่งเป็นการสะท้อนถึงแนวคิดเรื่องการทำดีได้ดีและการทำชั่วได้ชั่ว นอกจากนี้การเล่าเรื่องของปู่โสมยังเป็นการสะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างคนไทยกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของตน เรื่องราวเหล่านี้มักถูกนำมาใช้เพื่อให้ผู้คนตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาสมบัติทางวัฒนธรรมและประวัติ นอกจากนี้การเล่าเรื่องของปู่โสมยังเป็นการสะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างคนไทยกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของตน เรื่องราวเหล่านี้มักถูกนำมาใช้เพื่อให้ผู้คนตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาสมบัติทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ รวมถึงการปกป้องสถานที่สำคัญทางศาสนาและแหล่งโบราณคดี ปู่โสมในมุมมองของคนรุ่นใหม่ สำหรับคนรุ่นใหม่เรื่องราวของปู่โสมอาจถูกมองว่าเป็นเพียงตำนานหรือเรื่องเล่า แต่ยังคงมีคุณค่าในแง่ของการเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม ที่สะท้อนถึงความเชื่อเกี่ยวกับวิญญาณและการปกป้องสิ่งสำคัญ ปู่โสมยังคงเป็นตัวละครที่น่ากลัวและมีอำนาจในจินตนาการของผู้คน และยังคงถูกเล่าขานในบริบทของเรื่องราวลี้ลับและประสบการณ์เหนือธรรมชาติ ในปัจจุบันเรื่องเล่าเกี่ยวกับปู่โสมอาจจะลดลงจากสมัยก่อน แต่ก็ยังคงมีอยู่ในวิถีชีวิตของคนบางกลุ่ม โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์หรือโบราณสถาน เช่นวัดโบราณพระราชวังเก่า หรือแหล่งขุดค้นทางโบราณคดี ปู่โสมยังคงถูกเคารพในฐานะวิญญาณผู้เฝ้าสมบัติและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ตำนานของปู่โสมเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่สืบทอดผ่านยุคสมัยของไทย และมีความหมายเชิงวัฒนธรรมที่ลึกซึ้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเฝ้าทรัพย์สมบัติ การรักษาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือการเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์และความเชื่อดั้งเดิม แม้ว่าในยุคปัจจุบันตำนานเหล่านี้อาจจะดูห่างไกลจากชีวิตของคนรุ่นใหม่ แต่ปู่โสมยังคงเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องความยุติธรรม และการเคารพต่อสิ่งที่มีคุณค่า ในที่สุดตำนานนี้สอนให้เราระลึกถึงความสำคัญของการปกป้องมรดกทางวัฒนธรรม ความเคารพต่อวิญญาณและการทำสิ่งที่ถูกต้องตามศีลธรรม ซึ่งยังคงเป็นข้อคิดที่นำมาใช้ได้ในชีวิตประจำวันของคนในทุกยุคทุกสมัย
ก่อนจากกันวันนี้ขอฝากผู้ชมทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนการอัพคลิปใหม่ของช่องผีเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับ